สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมครับช่องเซเบียดัมซิ่งครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่อู่ปลาเหลาครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้ผมจะพา FC ทุกท่านครับ ทำอะไรครับนี่ วันนี้เราจะขโมยรถบดสัปเหร่อไปขายนะครับ <laughs> ขายของห่างพี่น้องและใครขี้เกียจกัน เบอร์อย่าง
สามเลย
ทันไว้นะ
บ่ ไม่มีสิ
ไม่มีคนเกียร์นะ เคาะเลยบ่ มันจะบ่สูตรบ่
ครับ ไม่มีเว้ย
นี่ครับสูตรขันครับคุณแก อยู่ครับ จัดการโดยอบต.ต๋องครับ ตอกลงไป ตอกยังแน่นไหมยัง อยู่ป่ะน่ะ อยู่ป่ะ อ่ะออมเครื่อง คือนี่ว่าว่างหางใช่นี่ไหมเริ่มไหม ใช้ท่อขวดมันใส่หมดไหน
ลวดมันขาดเลยตัวนี้
อ่ะเนาะ กดกอบ่ ใส่เฮ็ดจังไหน นี่ครับ มีน้ำมันเครื่องบ่
ดึงใช่
ฮะ
ดึง
เดี๋ยวดูเช็คดูน้ำมันเครื่องดูน้ำก่อนครับ รถบดคันนี้ก็ ใช้เมื่อไหร่ซ่อมเมื่อนั้นครับ เปิดพี่น้อง น้ำแห้งมาสั่น น้ำแห้งครับเดี๋ยวไปเอาน้ำมาเติมมันครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะติดไหม เผาหัวบ่
เอาเนาะ
โอ้โอ้ เผาหัวอีกทีนึง นี่ครับเผาหัวครับอบต.ครับเซียนเก่าเฮ้ย กวนยังวะ
พอเนาะ
โอ้ท่อบ่โอ้โหมันเป็นไฟใหม่ โอ้ นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวก็ติด เผาอีกทีนึง เดี๋ยวเผาอีก ความผ่อนมันบ่พอ เผาอีกจังหน่อยเดี๋ยวอันมันได้มันเสียกัน อ๋อนี่ครับระบบเผาหัวครับรุ่นนี้ เดี๋ยวก็ติด โอ้ติดแล้วครับนี่ นี่เป็นไงครับ FC เสียงนิ่มครับเสียงนิ่ม เดี๋ยวดูน้ำก่อนดูน้ำก่อน ไปแล้วครับ ไปแล้ว เอ๊ะแต่เก่าๆอย่างนี้นี่เช็คน้ำมันเครื่องเช็คน้ำสตาร์ทขึ้นทำงานได้เลยนะครับนี่ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ นี่ กลับด้วยอบตครับ นี่รถบดครับรถบดสัปเหร่อ เออ ไปใส่ละแนงไป นะ ครับ โอ้ว้าว เดี๋ยวมันจะลงหางครับตรงนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวจะเลื่อนลงหางตรงนี้แหละ อ่ะมาดูครับ อบตจะขึ้นได้ไหม เลยเลย นี่ครับ มันเป็นสูตรครับ FC เฮ้ยล้อไม่หมุนว่ะ เลยเลยเลย เลยเลย เออ เอาเข่ามาได้ใช่ไหม นี่ครับสูตรครับ อันละอันละ เดินเร็วๆจะน้อยมันสิมื่น เลยไปเลย เอ้ย เออ แอบมาแน่ไหม นี่ครับขึ้นง่ายๆเหมือนกันครับนี่ แก้วเออ โอ้พื้นยุบมาเลย โอ้ เออ นี่ครับ40 บาท พอ พอ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะเก็บหางก่อน เอาไหมห้องลอยเนี่ยวะ นี่ห้องลอยยางมันนี่ ทำไมมันยันอีกนะ โอเคครับก็เนี่ยขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับรถบดครับ เจอกันนู่นนะครับหน้างานโอ้สลิงมันหย่อนครับนี่ สลิงมันหย่อนขามันตกเลย อิหยัง อย่าว่ามัด บ่ตกดอก ฮะ ต้อง มัดอยู่บ่ ใกล้ๆเอง โยกแห้งอยู่บ่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันหน้างานนะครับ ไป
ชุดกูเนี่ย
ก็ วันนี้เที่ยวที่2ครับเที่ยวแรกเป็น เกียร์200ครับผมนี่เป็นเที่ยวที่2แล้วครับนี่ ก็เดี๋ยวจะไปบดถนนนะครับงานเรารับเหมาไว้ครับก็ เดี๋ยวจะมาย้ายรถเกียร์ไปอีกครับโอ้ ถึงเครื่องมือจะเก่าครับแต่เราก็มีงานทำนะครับผมมันจำเป็นต้องเครื่องมือใหม่ครับนี่ ให้แต่มีงานครับจัดไปครับเอ้าเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับผม